Easy go.
ก็สวัสดีคุณผู้ชมนะวันนี้เราน้องกิมาทีวีวันนี้เรามาเล่นมีดอะไรนะเล่นมีดซามูไรใช่ไหม คือวันนี้เนี่ยเราคือวันนี้ไอมอนมันรหัสมันโดนแบนนะฮะรหัสสองดอกมัน แล้ววันนี้เนี่ยผมมาขายรหัสไอมอนนะฮะ แล้วเกิดไปเป็นรหัสไอ้นั่นเว้ยที่แบบ มันมีไอ้เพื่อนหัวควายของพี่โอมนะฮะ มาบอกว่ารหัสเฮียอะไรขาย3,000 3,000พ่องอ่ะ40 บาทนะมอนเนาะเฮียใช่ไหม และอย่างฮะรหัสนี้ผมรหัสนั้นมอนถ้านั้นมันมีเขามีอาร์คไอ้นั่นด้วยเนาะ คือว่าไออาร์คเดมอนใช่ไหมที่ใช้อาร์คเดมอนอีกอะเขามีใช่ไหม แกรหัสเนี้ยที่แกเล่นอยู่เนี่ยไอตัวเนี้ยใช่ไหมใช่ไหม เออแล้วแบบมีอาร์คเดมอนอีกแล้วเว้ยเชี่ยโค้ด250อะกูขายแค่40มึงมั่วจัดไอ้เหี้ยกูไม่ได้ขาย3เพชร ที่ผมขายเพราะว่าเอาเชี่ย ที่ผมขายก็แบบอยากจะเอาเงินไง เออกูขายแค่40 บาทก็เพราะไอ้เหี้ยเสียเงิน250มาก็แล้วแต่สัส ควรเอาไอ้เหี้ย เนี่ยเป็นเมฆกระจวงไฟของไอมอนนะที่ผมเล่นให้มันได้เนาะนะเข้ามาเนาะ โอเคคือเราดองปืนไปเยอะมากในรหัสของไอมอนนี่ไอมอนจะหนีสัตว์เร็วๆรีบมา ไอ้เหี้ย คือมิดนี้เราจะมาแบบรีวิวให้ดูเนาะไอมอนอย่าเพิ่งฆ่ากูนะแม่นะ กูยังไม่ได้รีวิวเลย แค่อย่างแรกนะคืออย่างแรกไอมอนมันมานี่มันนี่อยู่เอ้ยมอนอย่าเพิ่งฟังเขา อยู่นี่นะคือแบบถ้าเกิดมึงฟันกูตบกูแน่ไอ้เหี้ย คือแบบมีแค่จะฟันสองครั้งแล้วในการกดคลิกซ้ายกดคลิกขวาก็จะ1 2 3 4เลยนะแล้วเวลาเนี่ยมีดนี่ก็แบบมีระยะที่แบบยอดเลยนะ มีดซามูไรขายถูกฮะ400 cash ไม่แพงไม่แพง มาดิมอน what the fuck มาดิเฮีย มอนแมนไอ้เฮียมีดจะจวกไป มันมึงเหลือเลือดเท่าไหร่วะเฮีย ไอ้มอนจะฆ่าตัวตาย
มันตายแล้ว
มึงมาตบเลยเฮีย กูบอกว่าอย่าฆ่าตัวตายกูบอกมากี่รอบแล้วสัตว์กูบอกก่อนเริ่มคลิปเลยใช่ไหม มึงฟังกูไหมเฮีย คุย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 ช่วยช่วยมีเป็นเส้นไอ้เฮีย ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนแล้วพวกเราเนี่ยนะ อีกหนึ่งดอกมึงขี้แตกกูจำได้ ขี้เล็กไอ้เหี้ยอย่าฆ่าตัวตายนะไอ้เหี้ยห้ามโดดนะเว้ยถ้ารู้ว่าตัวเองเลือดเหลือโคตรน้อยห้ามโดดนะมึงอย่าโดดนะไอ้เหี้ย มึงมาเจอกูนี่ไอ้สัตว์ เย็ดแม่เย็ดแม่ไอ้เหี้ย ควยแล้วเกิน กูไอ้มอนมึงนั่งบังพัดลมอีกแล้วไอ้เชี่ยเดี๋ยวคอมกูจะดับนะมึง คือมีดนี้มันโกงตรงที่มันฟันไกลนะมอนเนาะ แต่ถ้าเกิดโดนฟันอื่นกวนตีนก็ไม่น่าจะเทพได้แล้วเนาะ คือมีดนี้มันเหมาะสำหรับการเหล่ามากเลยฮะแต่ว่ามีดนี้มันจะแบบมันแบบมันฟันช้าไง
ออฟออฟ มาคือวิธีเล่นของเราแล้ว
ไม่ได้ ครับ ไม่รู้
Headshot.
เฮดช็อต
ไม่เปิดโปร
ไม่ได้โป มีเทพไม่มีเทพ โอ้ยเยอะ
Chain Slugger.
มาดิ มาดิ
ไม่เดี๋ยวค่ะก็ ไปผมอ่ะ ไม่ถึงเดียว
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
ไม่ถึง ไม่
เฮ้ยอยู่นี่ตกใจ ม่อนอย่าฟันเขาดีกว่า ถ่วงเวลาถ่วงเวลาไว้ถ่วงเวลา มันอยู่ไหนวะนะ มอนแมน เร็วเฮ้ย
แหม
Chain Slugger.
เอาเปล่าบางละจัน <laughs> บางละจันนะจากว่า ดาบไทยโบราณรุ่นซามูไร ซามูไรใครคิดโอบ้าแพ้ ไอ้เบ้า เอาเบ้าเอาเบ้าเอาเบ้า ไม่ได้เปิดโป คือมีดใหม่อะที่เพิ่งเข้ามาในเกมกับมีดเก่ามากแต่โหดนะต้องยอมสยบให้กับ มีดสไพร
ไม่ถึงลาย
คือฐานแกน่ะหมด โอ้ยหลับ โคตรเสียวมีดแกอะแม่งแทงได้อย่างไกล คือระยะไกลมันใกล้ระยะไกลของแกหนึ่งใช่ไหมหรือว่าสอง มาดิลงมาเลยมาเจอ
โอ้โห พูดทีเดียว ลายโอ้
อะไรวะอะไรวะ เอาโตกเหรอ มอนแมน ไอ้แม่งไกลตายแล้วมันไกลตายแล้ว
Chain Slugger.
ตั้ง skill นั่งมันดูอะไรมันดูอะไร มันแกลองทำดิแกลองทำดิถ้าแกฆ่าเขาได้อะเดี๋ยวแกลองทำดิ เอ๊ะไม่ได้กิน มันลองทำดิมันอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆเขามองไม่เห็นทำได้เอาเลยเอาเลยเอาเลย เดี๋ยวเรื่อยๆเดี๋ยวเรื่อยเฮ้ยโคตรกวนเลยอะ มันอยู่นี่ด้านหลัง รู้จักบ้าตำนาน M7 อ่ะ โอ
แต่มันเป็นตำนานไปแล
้ ย้
วมันเป็นตำนานไปแล้ว นี่ถือว่าเป็นตำนานใหม่มันเร็วไป
ตำนานใหม่เลยไหม10 ปีแล้ว เฮ้ยมาลงมาดิลงมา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  ถ้ากระโดดแกขี้แตกนะเว้ย เฮ้ยโดนทันเดียวแกตาย M7 ในตำนาน M7 ตำนานเก่า M7 ปวดไข่ อยู่ไหนวะเนี่ย ปวดร้อนเหลือเกิน M7 มันฟันใกล้อะแล้วแบบมันฟันรัวมันไม่โกง ตอนนี้นะท่านผู้ชมคือมอนเรากำลัง จริงจริง
มันก็พี่ดูสาว
มันมาทำแบบนี้แบบให้อยู่ใกล้ให้อยู่ใกล้เขาอะแล้วแกก็แบบท่านผู้ชมจะได้เห็นว่ามันตลกยังไงเนาะ เฮ้ยเฮ้ยอะไร เฮ้ยอะไรกระโดดกลับ
นอนเลยนอนเลยนอน
หมา มันเกิดล่างเกิดบนวะ อ่อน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 ไม่ได้กินหรอก ดิฟดิฟดิฟเซเลชันเยอะ อ้าวเฮ้ยทำมันทำดิทำดิไปเลย โคตรกวนเลย เออเล่นตามปกติเลย อยู่ด้านล่างเว้ยชาย
โอ้ยชิบ
รู้จักตำนานเก่าน้อยไปรู้จักว่าตำนานใหม่ ตำนานแห่งบางระจัน
เมาเหรอ
ตำนานบางระจันของซามูไรรู้จักปะ ไม่กลัวตอนนี้คะแนนมันห่างกันเท่าไหร่วะนะ
สอง
ห่างกันแค่2เลยอุ้ยอุ้ยอะไรโอ้ย แตกเลย มอนเหลือเวลา1 นาทีนะเว้ยใครที่มอนระวังนะเว้ยจะโดดแบบมั่งเดี๋ยวตกตาย มอนเจอกันบ้างมั้ง
ไหนไหน
เฮ้ยแม่งตกโอ้ยจะตกตก อยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยมันอยู่ skill กดโอ้ยคิดว่า skill กด F เลย โดนฆ่าเฉย มอนเราในรหัสนี้เรียกว่ารหัสโหดเนาะใช่ไหม
ใช่ แล้วเราก็ไม่มีใครมารบกวนเลย
คือมันไม่ได้เหมือนแบบรหัสหนึ่งที่โดนแบนมาเนาะมาเจอหน่อยดิ ลงมาดิลงมา
เชื่อ
เฮ้ยมาดิลงมาเร็วมาเจอกันมอนอยู่ด้านหลัง เอาว่า skill กด F อะ รู้จักว่า skill กด F อะ
เนาะ
เมื่อกี้ skill F รู้จักบ้าเมื่อกี้เห็นว่า headshot อะ แต่โดนฟันไปหนึ่งทีว่ะ อยู่ไหนวะ เฮ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนหรอ skill กด F เอาเปล่า skill กด F อะรู้จักเปล่า เนี่ยอ๋อเนี่ยน้อง skill F skill F เรียนรู้มาจาก YouTube เลยเนี่ย อะไรกด F กด F แต่ไม่โดนหัว อะไร โอ้โห F มากเกินไป
ดักครับ
แฮ่วันเจอกันใหม่เปล่าเอ้ยมันอีกแค่10 กว่าวินะเว้ยรีบมาหาเขาเร็ว โอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย ตายแล้วเมื่อ
เสมอเว้ย
เสมอโอ้อะไรวะ
นี่เหลือสี่
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองไปป่วนด่านสไนกันไหม อยากรู้จะมีคนบอกว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวเขาหาห้องเองเดี๋ยวเขาหาห้อง เฮ้ยตามมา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 เฮ้ยแต่มันได้แค่คนเดียวอะ ไม่เอาไม่เอา มันจะเจออีกด่านหนึ่งสไน ว่าตามมาตามมาตามมาเร็วรีบตามมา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  เร็ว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  เฮ้ยสองเพชรสองเพชร เฮ้ย มันตามมาเร็วตามมาตามมา ไม่ใช่กดเพิ่มเพื่อนดิตามมา มาไปอยู่ฝั่ง อะไรอยู่ฝั่งอะไร อ้าวไม่กด
เอ็งใช้ปืนอะไร
ใช้สไนไม้ธรรมดา
แหมเหมือนกัน
ปืนหมด
หมดชีวิตเกม
คือง่ายๆหมดเราจะไม่เล่นแบบปืนเราจะเหลาอย่างเดียว ถ้าเกิดเล่นตอนนี้จบก็30 นาทีไหมเอ้ย20 นาที เฮ้ยมอนฝั่งแกมีคนเข้าว่า ฝั่งแกมีคนเข้าว่าเขาจะเหลาเพื่อน
เด็กที่
เขาจะเหลาเพื่อนแกเลยนะ เพื่อนแกต้องคิดเฮ้ยเชียร์แท็กเหรอ ขี้โกงอ่ะ เขาก็มา
อยู่แล้ว
ขู่ฮะยิงขู่
ตีแท็ก
เฮ้ยชี้แท็กเหมือนกันว่ะ ใครวะใครวะใครวะ
โอ้ เรา
มีให้เหล่ามั้งไหมทุกคนนึงเฮ้ยเจอแล้วคนจะเจอเหล่าเจอแล้วมาดิจับปุ้ยมังมาเล่นปังโต มาเล่นปังกูมาเล่นปังโต เจอ ตามทันไหมเนี่ยจะเหล่าเขาโดนเหล่าเอง สวยนะ แกอยู่ไหนวะมันเดี๋ยวเขาไปเหล่า เฮ้ยมันเราก็เล่นเหล่าเหมือนกัน
นี่ดักน้อง
นี่นะมันอยู่ไหน
ดักน้อง
มาดูน้องปะโอ้หลับ ยังไงน้องมาเลดน้องมาเลด ไม่ติดปืนได้แหละที่มันมีรุ่นของสไนมาด้วยแกอยู่ไหนวะเนี่ย มันใช่ไหมความจริง Barrett มันไม่ได้เลือดเอ้ยมันไม่ได้ damage 100เนาะ Barrett มัน144 damage 144เลย
มันจะตายอยู่
เดี๋ยวเขาอยู่วะ เฮ้ยมาดิเหลาจะเหลา เหลาเหลาไม่เหลาแล้วอุ้ยอุ้ย โอ้ก็ปั๊บสนองอยู่แล้ว เหลาเขาโดนเหลากลับนี่ มันเดี๋ยวอะไรที่อยู่ฐานแกเขาจะไปบุกผ่านแกใช่ไหม เดี๋ยวเขาจะ พยายามฆ่าแกด้วยปืนนะ เฮ้ย เฮ้ยฝั่งแกก็มาว่ะ ปืนเทพ
เฮ้ยบาเล
ฝั่งใครไม่ใช่บาเลตดิ แน่ใจนะว่าบาเลตเทพขนาดเลยเหรอ เชแท็ก เฮ้ยแคนเรามาว่ะมอนแคนเรามาว่ะ เฮ้ยแม่งมันไปดูกันวะ
โดนฝั่ง
เอาเปล่าเราโอ้
บาเล
เฮ้ยบาเลตว่ะสีแดงวะผมไม่ใช่บาเลตปืนสีทองไม่ใช่บาเลต เฮ้ยไปลง mod มาเพราะเคยเห็นมา mod บาเลตทอง
บาเลตไหม
มีนะเว้ยใน mod อะลง mod อะเคยดู YouTube มาก่อน
ใช่แต่ว่า
ใครวะน่ะใครวะน่ะ
ไม่ลง
เอ้ยใครวะน่ะใครวะน่ะ มันเราดิเอ้ยมันเราตกโตอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ เฮ้ยชี้เนี่ยอ้าวเฮ้ยเนี่ยเห็นปะ AS 50เนาะใช่ไหม โอ้โห
ใครใครล่ะ
ฝั่งเขาเละแน่ๆมอน คือเขาตอนนี้ยังเหล่าใครไม่ได้เลยนะมีแต่เหล่า มันเราตายกับค่าเท่ากันว่ะค่า0ตายตาย5ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ
วางไว้ตัดหัว
เฮ้ยเอาว่า เป็นบางละจันไว้บางละจันไว้เอา ถ้าเหล่าซะหน่อยเพื่อนเพื่อนรักอ้าวเฮ้ยนี่ศพคุณศพมอนนี่เอง
เฮ้ย
เหลาเหลาเหลาไม่ทันเปลี่ยนมีดไม่ทัน มาดิมาดิมาดิอย่าปักโตปักโตปังโตเหลาแม่ง เหลาแม่งเฮ้ยใครวะเนี่ยใครวะใครวะ
ใคร
อะไรเกเรสไตล์เทพ เหลาอ้าว โอ้ยโดนเพื่อนหลานว่ะ หลานเออ ไม่ว่าความจริงเขาไม่ได้บอกนะเขามองตอนที่แกยิงเสร็จแล้วเลยรู้ว่า อ้าว
ก็ไม่ได้บอกให้เก่งไม่
เอาก็เขามองตอนเขามองแบบตอนที่แกยิงมาเขาหันไปมองแกเลยว่าใช่แกปะวะมันก็ใช่
เขาไม่ได้ยิงนะ นี่
อ้าวไง ยอด เฮ้ยแต่เป็นคนยิงไม่ใช่เหรอเจ๊ตรงหน้าเขาล่ะ ยิงกันไหนไม่เชื่อดูในคลิปได้ เดี๋ยวเหล่าโชว์ โลกปืนเอ้า อย่าฆ่าผมผมแค่นักกบนักกบเปล่าเอาเปล่า จะเหลาจะเหลาไป เอ้า พี่มอน มอนโดย นักคุณล้อนะ ยิงแบบไม่ซูมฮะยิงแบบไม่ซูมใช่ไหม แกโดนยิงใช่ไหมเมื่อกี้ เฮ้ยเมื่อกี้เขายิงกันจริงไม่ใช่แกดู YouTube ดิ แล้วเขาก็เห็นชื่อ
เก่ง
ไม่ใช่แกก็ดูตรงเอ๊ะตัวปืนตัวปืนไม่ตัวปืน ไม่ได้เขาได้จับปืนนะที่แกบอกว่าเป็นบาเลตอะ เฮ้ยจะเหล่าวะจะเหล่าเหรอ อุ้ย ใครเล่นสไนไม้อะไอ้มอนจะยิงศพเขาเอ้ยรักก่อย <laughs> ศพคนรักก่อยเลยทีเดียว
เอ้ยมึงก็ทำก๋วยเตี๋ยวโอ้
อยากหลับไปสักคนนึงไม่ให้หลับ แม่งถ้าเกิดมันแบบถ้าหลับก็สนุกว่าแต่ถ้าเกิดเล่นแบบทั้งเซิร์ฟก็ไม่สนุกอ้าว เฮ้ยมันมีปืนนี้ลาย เลย เชฟแท็กฝั่งเขาเว้ย มอนโดนเชฟแท็กฆ่านะ ตอนนี้เราก็ ว่าต่อห้องเจอหาตัวแล้วจนอ้าวมันตายแล้วนี่หว่า เราหาเหยื่อที่แบบเขาคิดว่าน่าจะฆ่านี้น่าจะฆ่าโดยง่ายๆนะ เราใส่ยอดก่อนเฮ้ยบด เหลาดิเหลาดิเหลาดิเอาเว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าลุมอย่าลุม เอ้ยมันโดนเชดแท็กฆ่าอีกแล้ว
แค่พวกเราจี
เอ๊ะเชดแท็กรุ่นเก่าแล้วนะเชดแท็กสงคราม
แค่ไอ
อ๋อไอ้ลูกพีบีใช่ไหม
เจ๊ให้ไอจับนะ
ไม่
ว่าแค่น้องแต่งไง
เออคื อมองใครวะ เหลาจะเหลาจะเหลาครับตอนนี้มอนเรานะกำลังวิ่งหนีเรานะเราก็จะเหลามอนนะมอนหันหลังมาเจอเราไหมไม่เจอเอ้า ไอ้ตอนนี้มอนเราครับวิ่งไปแล้วมอนตอนนี้มอนกำลังโดนเชแฮกอ่ะ <laughs> พูดทีที่โดนเป๊ะๆเลย นะฮะเคลทิ้งสนายนะจะไม่เล่นนะ
เจ๊แต่
โอ้แม่งเมื่อกี้กำลังพากมันเลยอ่ะไม่หลับก่อนเลยอ่ะที่ไหนวะมอน พูดตอนมีพีพีแล้วอ้าว แม่งโดนอ้าวนิวไอ้บอล โดนอีกแล้ว
ตรงนั้นจะไปที่ผม
คือบอกเลยนะว่าเซิร์ฟนี้สไนอ่ะไม่มีแบบไม่ค่อยมีคนเล่นมีดมันมีแค่ผมนะ ตอนนี้คือม่อนตอนนี้แกใช้มีดฆ่าใครได้ยังเนี่ยอ๋อฆ่าเขาเนาะใช่ไหม ว่าตอนนี้แกฆ่าเท่าไหร่วะนะฆ่าสูง85โอ้ my god ผมไม่เล่นสไนผมเล่นไม่เป็นเว้ยผมเล่น แต่คุณน้องผมก็ยิงได้นัดนึงเอ้ย โดนไอ้บอลเหลา ไอ้โอ้ไอ้บอลเหลา อะไรวะ แม่เอ้ย โอ้ แม่งมันลงมันเนี่ยนี่ตกใจรู้เลยว่าใครฮะไอ้มอนนี่เอง มอนเดี๋ยวดู เฮ้ยมอนจับปืนแอลแล้ววะ เฮ้ยคือมองใครวะ เฮ้ยมีเหล่าได้หนึ่งคนว่ะ ฟันมั่วๆโดนว่ะอ้าว มันก็โดนเช็คแบบตามเคยนะ <laughs> เพื่อนเขาไม่น่าเชื่อแกจะเหล่าเขาได้นะเนี่ย เขาพยายามหนีไหวที่สุดแล้ว ไม่
โอ้ยเป็นสารมากนะ
ไม่ บอลละตายข้างขวามือนะ
โอ้ย ปล่อยปวดบอกเราโต้
มันอยู่ไหนวะ
พรุ่งนี้น่ากินมีไป แล้ว
ไอ้มอนตายแล้ว ไอ้มอนโดนสไนยิงไอ้มอนจะเหลาแต่มอนโดนสไนยิงนะมอนเรา อนาถเลย จะเหลาคนอื่นโดนสไน เฮ้ยโอ้โหอย่าระเบิดระเบิด โอ้ยยังไม่จบอีกเหรอ เฮ้ยมอนระวังเพื่อนเขาฆ่าไว้เพื่อนเขาสไนจะรอเลยล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเหลาเลยมอนเหลาเลยเหลาเลย มอนโดนล้าน มอนโดนล้าน มอน จะเหลาแต่เหลาไม่ได้โดนล้านเฉย ชีวิตตันรถน้ำมันเนาะ เหลาใครก็ไม่ได้เฮ้ยใครวะ ใครยิงมาวะอุ้ยอุ้ย เหลากันเปล่าเหลากันเปล่าเหลาว่าล่ะ ใช่ปะวะใช่ปะ ใช่ปะ อ้าว
Blue team win.
โอเคคลิปนี้ก็ต้องจบไปก่อนเลยนะโอ้ชนะเพียวๆนะโอเคงั้นจบละบ๊ายบาย เอาให้กดผิดปุ่ม เอากดผิดปุ่ม
That.